ผมกดถ่ายไว้แล้วล่ะ ถ่ายผมจะหิ้วมันไหวเปล่า อันนี้เราไปเรือมานะครับ ก็ได้มาหลายตัวเหมือนกันนี้เพื่อนเพื่อนก็แบ่งมาให้ เดี๋ยววันนี้เชฟจีเป็นคน จัดสรรเมนูนี้นะฮะว่าจะทำอะไรได้บ้าง นี่ก็น่าจะห้าหกโลนะฮะตัวนี้ เดี๋ยวจะมีหลายเมนูแน่นอน เรากำลังย่างปลาหมึกนะฮะ
ขึ้นเฉียงอีกแล้วครับทำอะไรกินดี ปลาสละวันนี้ก็จะทำต้มยำ จิ้มวาซาบินะครับ ปลาสดๆเพิ่งได้มาจากทะเลในวันนี้ เอา
ตอนนี้เชฟบอยก็มาเสริมทัพอีกคนแล้วนะฮะ เชฟ
ปลาซาบิ
อันดับหนึ่งเหมือนกันเลยนะฮะ
เนี่ย
ของกลุ่ม
ดู วางแบบปลาดิบปลาซาบิ
ทำ ทำปลาดิบวาซาบิ
ปลาสดๆตกมาเมื่อกี้
ที่ไว้ในหม้อใหญ่
เนี่ยกดเลย
อันนี้อันนี้เชฟจีทำอะไรครับ
ต้มครับ
ต้ม
ครับนี่ทำลวกจิ้ม
ไหนลวกจิ้มขอดูลวกจิ้มนี่ อ๋อนี่เนี่ยลวกจิ้มนะฮะ
อืมไม่อยากไม่เอา
วันนี้สองเชฟมารวมกันเลยนะฮะ แต่ธรรมดาก็มากันอยู่แล้ว ตอนนี้เรากำลังเอาหนังออกนะฮะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 แป๊บนึง
อุปกรณ์เราบ้านๆเลยนะฮะเราไม่มี มีดอะไรเหมือน
มีดก็ไม่ได้คมไม่ใช่มีดเชฟ
เนี่ยมีเคสมาแล้ว
แต่ก็กินได้ฮะ
อืม ป้าลวกจิ้มนี่ก็ลวกเฉยๆนั่นแหละแต่เนี่ยหนูต้องแช่ แช่หน่อย
ใครทำน้ำจิ้มให้เนี่ย เฮ้ย
ใส่อะไรไปน้ำ
ใส่โซดากันกันคาวใส่โซดา
พี่บอลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นั่งรถเป็นเปล่า
ถ่ายหลบแก้วเหล้า
เต๋าแต่ดูรูปไม่ยาวางให้
ปลาหัวปลาวางเลย
ไปไหน
ไปซื้อมะนาวกับหัวหอมครับผม
มีแค่นี้ใช่ไหม
หอมแดง
ไม่ใช่ไปห้ารอบเลยนะ วาซาบิกับไอ้โชยุ วาซาบิ กับโชยุอ่ะ กินปลาดิบไง เห็นไหม ขาดนู่นขาดนี่ขาดนั่นตามภาษาเชฟบอยเราก็ได้มาครึ่งทางแล้วนะฮะ
ครึ่งทางเดี๋ยวรอ
เริ่มเห็นสีสันหน่อยแล้วนะฮะ
โอเคมาไอ้นี่หน่อย
หั่นอะไร
ชิ้นใหญ่หน่อยนะ
ใส่ไปก็เอาขึ้นเลยอ่ะพี่จี
ใช่
ไม่งั้นเนื้อมันเละยิ่งเอาไปใส่น้ำแข็งเนี่ย
จะกินดิบยังจะกินอยู่เลย
เอาแค่หนังมันไอเนี้ยมัน
หนังเอาออกแล้ว ออกบดแบบความเหนียว พอดีทำ
ชิ้นเล็ก หั่นชิ้นเล็กกันเละนะ เอาสากมานี่ป่ะเอาสากมานี่ป่ะเอาสากมานี่ป่ะ เอากระเทียมมา
อ้าวมึงเอาอะไรกันแน่ นี้เชฟ
พอไหมพริกเนี่ย
เชฟเคจะทำน้ำจิ้มให้ดูนะฮะ
ไม่พอเออมาแล้ว
กระเทียม
อนาคตข้างหน้าเป็นแฟนครับ ปิงปิง เวลาเขาได้ดูเขาได้พูดกับเขาเขาก็เผื่อเขาเข้ามาดู
แล้วก็จะลวกปลานะฮะ
ลวก
ไม่ต้องใส่น้ำ
ลวกจิ้มนะครับ
อร่อยหรือไม่อร่อยอยู่ที่น้ำจิ้มคนนี้นะฮะเงา เงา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 
น้ำลวกปลา
เอา
เอามาใส่หม้อซุป
นี่ใครอ่ะ น็อกเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอา
มีน้ำแข็งนะฮะใส่ไปแล้ว
ตอนนี้ก็ทำปลาสละกันอยู่ แต่ต้องฟิตมาเลยเป็นไรเดี๋ยวหนูไปทำต้มยำ
ใส่น้ำแข็งเพิ่มนะฮะ
ครับครับ
เป็นการน็อกเนื้อหลังจากขึ้นมาจากเตา
แต่นั่นน่ะ อืม
เอาเลย โครงแล้วก็หัวนะครับ อือหือ เป็นไงล่ะทีนี้
อันนี้คือต้มใช่ไหม อันนี้เป็นลวกจิ้มนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่จานนี้ยังสวยเลย และนี่คือปลาดิบของเชฟบอย เชฟบอยบ้านนากับเชฟเต่านะฮะ น้ำจิ้มนี่ก็ของ เชฟลืมชื่อมึงเชฟอะไรนะ เชฟเค
มาสเตอร์เชฟ
เอาออกลูกเลย
หน้าผมจะตักแล้วนะ
อ่ะตักเลย
นัวอยู่บ้าน
ลองชิมก่อนเลย
น้องส่งมาให้คุณ
ลองเทสนะครับ
ดูอะไรครับ
อร่อยจริงครับลวกจิ้ม
ตักเข้าไปก่อน
อืมนี่ครับน้ำจิ้มครับ โอเคนะครับ
ลงน้ำ
เฮ้ยไม่ได้ทำ ทำพี่เฉยๆโอ้เคี่ยว
อืมอร่อยครับ
แล้วช่วยบอกด้วยรสชาติเป็นไง ขาดเปรี้ยวหวานมันเค็ม
อร่อยครับอร่อย
อร่อยนะฮะ ไม่คาวเนาะ เชฟจะลองชิมฝีมือตัวเองแล้วนะฮะ เชฟจีรศักดิ์นะครับ ดีป่ะ
พอแล้วเหรอ ไม่ดีหรอก อืม
อร่อยอร่อย
ร้อน
อ๋อคุณว่าเค็ม
อร่อย
ตอนนี้กินกันไม่หยุดเลยนะฮะ
อือหือ
แต่ข้าวเที่ยงยังไม่ได้กินเลยฮะ ไม่ใช่
ใช่ครับ กินมาม่าไปครับ อยู่ร้านกินมาม่าครับตกเย็นกินเหล้าครับ
อร่อยมากครับผม
อร่อยเหรอเชฟยามานะครับ
จัดจานมาก
ภาพสวยๆนะฮะ และนี่คือวาซาบของเรานะฮะ อันนี้ก็เป็นปลาลวกจิ้มของเรานะฮะ
จานมา ใส่ถ่านไว้หน่อยนะเต๋า เดี๋ยวหนูไปซื้อผักอยู่
ทีมงานถนัดแดกนะฮะ
อ๋อพี่
นี่ โอเค โอ้มีดอย่างดี
อันนี้
เนี่ย
ผมยาใช่ไหม
นะ
มาแลกกันปุ๊บไอ้บอยบอกโอ้โหพี่
สุดยอดเลยครับ
พี่ยาเลยไม่ได้ตรงนะผมกังวลเรื่องมีดด้วยนะ
ฝีมือมากเลย อย่างงามเลยนะฮะ
ตอนที่จีโทรหาผม
โอ้โห
ไม่มีเนี่ยก็มาหันมาไปแก้มาหน่อย
เก็บตังค์ อ๋ออันนี้มัน อันนี้ไม่ใช่ธรรมดาเรา เฮ้ยน้ำปลาไอ้น้ำตาลอยู่ไหนอะ
ตอนนี้เชฟบอยเรากำลัง ทำผัดผักนะฮะ
นี่ไงไงไง โอเคโอเค ไม่ใช่เอาทีละจานไม่รู้ว่าแม่งไง
น่าใช่พอพี่
เนี่ยควันกำลังขึ้นเลย เป็นไงครับลองกินกินให้ กินแล้วทำหน้าใส่กล้องหน่อย
ใส่เอฟเฟกต์เลย
ไอ้เจ๊มีเป่าด้วยมีเป่าด้วยโอ้โหผู้กำกับ
เป็นไง
รสชาติ
สุดยอดสุดยอด
เน้นแล้วก็หวานกลมกล่อม
กลมกล่อมกลมกล่อม
แล้วก็มีกลิ่นของเนี่ยซอสอีกนิดหนึ่ง สุดยอดแล้ว เรียบร้อย
นั้นยังไม่ได้ชิมเลย
สุดยอดแล้ว
ทำไมวันนี้
จะมี
เอาอีกเอาอีก
ยังไง
อย่าเพิ่งนั่ง
ยังไงยังไงมันเป็นยังไง
แค่นั้นก็รู้แล้วไม่ต้อง
อ้าวเฮ้ยอันนี้ถ่ายวิดีโอแล้วอ้าวว่าไงเมื่อกี้ว่าไง
พูดดิพูดดิพูดไป
เออ
ซื้อมาเพื่อ ตั้งไว้แล้วบอกไม่เย็นไปเปลี่ยนร้านค้า เขามีค่าใช้จ่าย
ให้พูดเองให้พูดเอง
ไปเปลี่ยน
ให้พูดเองเมื่อกี้พูดคล่องมากเลยเอาว่าอะไร
ไม่ใช่ผมสงสารเขา
สงสารใคร
จะไปเองผมก็สงสารตัวเอง